สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์พิณทุกท่านครับผมกราบสวัสดีครูบาอาจารย์ทุกคนครับผมวันนี้ก็จะเอา ลายพิณโบราณโบราณมาแนะนำครับผม เป็นลายพิณเก่าๆครับเป็นลายฝึกหัดสำหรับอาจารย์พิณรุ่นใหม่ที่กำลัง จากฝึกจากหัดพิณอยากหัดเรียนพิณยังเรียนพิณนั่นเป็นท่านในคล่องเก่า ลายนี้ไปฝึกครับ เป็นลายพิณสำหรับคนที่หัดเรียนใหม่ ยังบ่ทันได้เป็นยังบ่ทันได้รู้จังหวะลำเพลินว่าเขาขึ้นต้นแบบใด ครับวันนี้ผมสิมาแนะนำครับผม ลาลามีครับการตั้งสายคือตั้งสายแบบลาลามี คือสายหนึ่งเป็นเสียงลาโอ้สายหนึ่งเป็นเสียงมีสายสองเป็นเสียงลาสายสามเป็นเสียงลาครับเป็นเสียงเดียวกันสองสายบนเป็นเสียงเดียวกันครับผม เริ่มต้นการเรียนคือ ก็บอกเป็นโน้ตกะโดโดมีเลมีโดเลมีนะครับเนาะเป็นเสียง ที่หลายหลายคนนี่ก็ที่คุ้นหูครับผม แต่ว่าการเรียนนี่ดีดควบนี่มันก็ต้องให้อันแนวพายางกับแนวยางน้ำกลเนี่ยมันไปน้ำกันครับ บ่ให้มันสวนสนามกัน <laughs> มันจึงที่เข้าจังหวะดนตรีครับผม <laughs> นี่คือการฝึกหัดการฝึกเขาจังหวะฝึกเขาดนตรีครับ แล้วก็เป็นการฝึกฝนความชำนาญของเจ้าของไปนำครับผม เริ่มต้นนะครับเด้อโดโดมีเรมีโดเรมี นี่ครับง่ายๆโดคือ ดีดสายสองช่องสั้นนี่ครับสองสายพร้อมกันนะครับ แล้วก็ดีด มีกับปล่อยครับ โดมีเรมีโดมีการดีดก็ขึ้นลงขึ้นลงครับผม เนี่ยครับ นี่การเริ่มต้นนะครับเนาะเริ่มต้นการเรียนการฝึกการหัดครับผม นี่ครับ สำคัญที่สุดคือการสะบัดคอสะบัดนิ้วนะครับ สำหรับผู้ที่ถนัดใส่ปิกก็ใส่ปิกแต่ว่าผมว่าใส่เขาคุ้ยเนี่ยมันสิเสียงคมกว่ากันครับผมในการดีดควบนะครับเนาะถ้าคันดีดเป็นทีละสายก็ใส่ปิกดีกว่าครับ ถ้าคันดีดควบนี่แนะนำคือเขาคุ้ยครับผม มันสิ เสียงคมเสียงม่วนกันนะครับเนาะ นี่แหละครับก็จะมาลงมา หม่องเก่าครับคือการเริ่มต้นก็คือ โดโดมีเรมีโดเรมีให้มันได้ครับ นี่แหละครับ การเรียนขึ้นต้นให้มันได้กันครับอันต่อไปมันก็บ่ได้ไปไกลครับ การเรียนวนไปวนมาวนมาวนไปนี่ครับอ้อมบ้านเบิดมือก็บ่จบครับ <laughs> นี่คือลายโบราณผู้เฒ่าเพิ่นพาเรียนได้กี้นะครับเนาะใส่พอเป็นเด็กน้อยก็ พิณตัวนี้ พอเฮ็ดให้ก็ผมก็ เกี่ยลากไปแล้วลากนำทางไปแล้วเรียนเอาไม้ตุ้มเปียกกิ่งหัวมันยังบุญสูงแล้วฮัดตะกี้ <laughs> บ่มีแนวเรียนเลยครับหักไม้กิ่งหัวแล้วครับเรียนติวไม้ไผ่ คือว่าการเรียนเริ่มต้นให้มันได้แล้วก็ต่อไปมันก็สิง่ายครับผมเพื่อเจ้าของจะได้เข้าใจในจังหวะการเล่นนำนะครับเนาะ เอาง่ายๆคือ โด โดมีเรมีโด เรมี โดเรมีเนี่ยมันก็ควบกันครับโดเรนี่ก็ เนี่ยครับ น่า <laughs> อันได้โดมีเรมีโดเรมีก็คือได้เลยครับ <laughs> ง่ายๆครับเอาไปฝึกไปหัดไปเรียนด้วยกันเด้อ เป็นการสืบสานเอาไปสืบสานต่อๆกันไว้ครับผมอย่าให้มันสูญหายจากภาคอีสานเฮาครับลายพิณโบราณ คันเฮาได้หม้องนี้แล้วมันก็ค่อยๆยับไปแล้วก็ ความเข้าใจในการใส่จังหวะความเข้าใจในการเล่นก็สิ ก็สิค่อย ดีขึ้นเรื่อยๆครับ การฝึกหัดจับทุกมือนะครับเด้อจับพิณจับคู่มือไผอยากเป็นให้จับคู่มือบายคู่มือ <laughs> ลูบคลำคู่มือ <laughs> คือการแนะนำกันไปครับผม อ่าหากหากท่านใดที่บ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้ครับเด้อผมก็สิได้มา ตอบคำถามครับผม เอามาใส่เพลงคือเก่าครับผม เอาไปฝึกหัดนะครับเด้อหากท่านไหนที่ว่าบ่เข้าใจก็สามารถทักมา สอบถามได้นะครับเด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องสว่างไกลชนคนบางมวลแล้วก็ช่องสอสว่างพิณซิ่งครับผม สวัสดีครับ